สวัสดีครับคุณผู้ชมผม NAE THACHAKORn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีปิดการแจ้งเตือนแอป TikTok บนมือถือนั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการปิดการแจ้งเตือนแอป TikTok บนมือถือก็จะมีด้วยกันอยู่สองวิธีนะครับ สำหรับวิธีแรกเราเข้าไปที่แอป TikTok โดยตรงเลยนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ นะเราก็แตะเข้าไป แล้วมาแตะในส่วนของโปรไฟล์ด้านล่างขวามือสุดเลยครับ ล่างสุดขวามือ นี่ครับ อ่าเราก็แตะเข้าไปครับผม ปึ๊บ พอเข้ามาที่โปรไฟล์ของเราแล้วให้คุณผู้ชมแตะไปที่เมนูสามขีดด้านบนขวามือครับตรงนี้ นี่ครับ แตะเข้าไป ปึ๊บ หลังจากนั้น ตรงนี้ครับ การแจ้งเตือนพุธ เราก็แตะเข้าไปปึ๊บ นะครับ ในส่วนนี้จะมีการเปิดการแจ้งเตือนนะแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะครับในส่วนนี้นะครับเราสามารถที่จะปิดการแจ้งเตือนได้นะครับนะเราก็ปิดได้เลยนะฮะ ปึ๊บ นะปิดได้เลยปิดให้หมดนะครับถ้าไม่อยาก ได้รับการแจ้งเตือนจาก แอป TikTok นะครับ โอเคเรามาดูวิธีที่สองนะครับอันนี้สำหรับวิธีที่หนึ่งนะครับปิดตรงนี้ให้หมดเลยนะครับผม ออกจากหน้าจอครับ ไปที่หน้าจอหลัก ต่อไปไปดูวิธีที่สองนะครับให้คุณผู้ชมลูดลงมาครับจากแถบแจ้งเตือน แล้วไปที่ รูปฟันเฟืองหรือว่าการตั้งค่าครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับให้เลื่อนหาคำว่าแอปหรือว่าคำว่าการจัดการแอป นี่ครับ แตะเข้าไปปึ๊บ แล้วเลื่อนหาแอป TikTok อ่ะเจอนะครับแอป TikTok แล้วก็แตะเข้าไป หลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชม เลื่อนหาคำว่าการแจ้งเตือนนี่ครับ เราก็แตะเข้าไปปึ๊บ นี่ครับแสดงการแจ้งเตือน แล้วก็ปิดเลย ปึ๊บ แค่นี้ครับนะฮะ และนี่ก็คือวิธีปิดการแจ้งเตือนนะฮะจากแอป TikTok บนมือถือก็จะประมาณนี้ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORn ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ